เขียวนี้สวัสดีทุกคนนะครับก็เล่นตัวเราเดอร์ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะบ้าด้วยครับคุณผิด
ไม่หรอก เปิดแพ็กดูอย่าเพิ่ง
เราก็
อืม แป๊บนึงใส่เสียงก่อน ใส่เสียงมา
<laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่เรียกบ้าอีก อุ้ย
เปล่าไม่ได้ใส่เสียงเฉยๆโอ้ยแหลกแหลกแหลก
เออ
ค้างค้างเลยเมื่อกี้ อุ้ยปลาปลดผิด
เราก็จะตีบิดบีคุง
ปลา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 
ให้ตาย
ขี้เกียจไอ้นี่เลยอะขี้เกียจ butterfly เลยอะ โปเกมอนโปเกมอน บัดบัด อุ้ยทำไมมือไม่ไม่เข้าแปลกๆวะ รู้สึกว่าใช้แพ็คนี้แล้วมันแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ มาเด้มาเด้
มาดิมาดิ
พอร์ตผมหมดไปแค่สล็อตเดียวเองนะตอนนี้
อยากหมดไหมล่ะ
ยี่แมวเลย เฮ้ยอย่าพึ่ง สปีดหมด ไปแล้วเว้ย มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรอะไรอะไร ไม่ใช่อะไร
แป๊บนึงขอกินขอกินแครอทก่อนอย่าเพิ่งมา
ไม่ใช่เลยวะ
เฮ้ยมาดิ
มาดิก็มาดิเออ
เอ้ย
มาดิมาดิ นานที่ผ่าอยู่คลิป <laughs> แต่ก็ตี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  เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย มีแรงบัตเตอร์ไฟเลย
ตึงเกิน
มาพอดหมดแล้ว พอดหมดแล้วนะ ตีไก่เกิน
หมดก็แย่โกหก
เหลืออยู่อันเดียวไงก็เลยบอกหมดไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไปไปไปแล้ว
เออเอ ตายดิ
คอมเมนต์ได้นะตอบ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 ทั้งตอบมันเลย
เอ๊ะมันมีอะไรมี
โอเคเจอกันครับ
ฮะ